พอถอดน็อตหลักฐานมอเตอร์สี่ตัวก่อนนะครับแล้วจับเขาเบี่ยงออกจากนั้นก็ถอดน็อตหลักของปั๊มน้ำที่ติดอยู่กับเสื้อปั๊มนะครับเคสนี้วันนี้เป็นอาการของตลับลูกปืนแตกครับเดี๋ยวเราพาเขากลับฐานที่มั่นก่อนนะครับไปแยกชิ้นส่วนดูว่าเราจะทำอะไรกับเขาได้บ้างนะครับจึงเป็นเรื่องราวของงานซ่อมของทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
We don't need no education.
เราก็เริ่มไล่ถอดจากใบพัดปั๊มนะครับตามด้วยชุดฝาประกับ packing seal แล้วอัญเชิญ coupling ออกด้วยประแจสามขานะครับโอเคเลยครับตลับลูกปืนแตกจากนั้นก็เอาแกนเพลาออกมานะครับเพราะมีอีกเรื่องที่ต้องชำระก็คือชิ้นส่วนของแบริ่งติดอยู่กับแกนเพลานะครับอันนี้ทางทีมงานต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราไม่สามารถบิ้วผิวนอกของปั๊มและทำสีกันสนิมได้นะครับเราจึงทำได้แค่เพียงความสะอาดเกลี้ยงเกลาที่อยู่ภายในนะครับ
We don't need no
ส่วนแกนเพลาพอนำขึ้น test ปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับแกนคดสรุปเคสนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนแกนเพลาใหม่นะครับพร้อมตลับลูกปืนจากนั้นก็ประกอบกลับอย่างพิถีพิถันนะครับงานนี้ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับเปลี่ยนชุดส่งกำลังไปด้วยเลยไปครับพาเขากลับไปทำงานต่อ
Out of control. Dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone.
จึงเป็นเรื่องราวการเปลี่ยนปั๊มน้ำของทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
All in all, and just another brick in the wall.
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลารับชมขอบคุณครับสวีดัสสวัสดี